สวัสดีครับ พบกับตั้มอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับตั้มอยู่กับเจ้า NETA V และ NETA V ทู นะครับ วันนี้จะชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับคลิปนี้นะครับว่าภายนอกนะครับที่ปรับเปลี่ยนขึ้นมาเนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องดูรถกับตั้มด้วยนะครับ เบอร์โทรของตั้มนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ครับ ไปกันเลยครับผมตั้ม NETA ติวานนท์ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับตั้มอยู่กับเจ้า NETA V และเจ้า NETA V ทู นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับว่าภายนอกแตกต่างอย่างไร เรามีรถทั้งสองรุ่นให้ดูอย่างชัดเจนนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ ในเจ้า NETA V ทู นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ แต่พอมาดูเจ้า วี หนึ่ง นะครับ เจ้า V ธรรมดาเป็นฮาโลเจนนะครับผมในส่วนของ Daytime Running Light เรายังให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่ชัดเจนจริงๆเลยกระจังหน้าเราเปลี่ยนใหม่แล้ว ในตัวใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็น Stellite Grille นะครับ พร้อมระบายความร้อนพัดลมระบายความร้อนพร้อม กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เราเป็นการเพิ่มมิติตัวรถและทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรอีกนะครับ ในส่วนของการขับขี่นะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับผมที่ เก้าสิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แต่ขนาดแบตนะครับ ตัวใหม่ของเราเล็กลงนะครับที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ เป็นของโคชั่นกับปตท.ทำร่วมกันนะครับระยะทางของการขับขี่ของในส่วนเจ้า NETA V นะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ส่วนเจ้า V ทู นะครับ สามร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ระยะทางสั้นลงนะครับ แต่ข้อดีคือแบตผลิตบ้านเราแล้วนะครับ แล้วก็แบตเล็กลงทำให้น้ำหนัก อของขนาดแบตเล็กลงลดตัวรถเบาลงนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากขึ้นนะครับในการขับขี่เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ที่ชัดเจนด้านหลัง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในส่วนของคิ้ว ขอบด้านข้างประตูนะครับ ในตัว V ทู เราเพิ่มมาให้ทั้งสองฝั่งเลยเป็นคิ้วโครเมียม ด้านข้างขนาดของล้อยังเท่าเดิมลายเดิมเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูทางด้านท้ายกันทางด้านท้ายรถนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับผม ในส่วนของ ไฟท้ายในตัว V ทู นะครับ อัปเกรดมาแบบ แอล อี ดี เต็มระบบคาดยาวแบบนี้สวยๆเลยนะครับ แต่ถ้าตัวเดิมจะเป็นแบบนี้ เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แต่ไม่คาดยาวแล้วก็ ที่ลูกค้าอยากได้มากๆเลยในส่วนของ ตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ตัว วี ทู เราจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แตกต่างกันยังไงในส่วนของ ท้ายสปอยเลอร์กันชนท้ายฝาท้ายเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เปิดทางด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ปึ๊บมา แบบนี้นะครับ ในส่วนของเจ้าตัว V ธรรมดานะครับ จะไม่มีที่ปิดแบบนี้นะครับ วี ทู เราให้มาแล้วนะครับ แล้วก็เวลาเจอตามท้องถนนนะครับ ก็ วี ทู อย่างชัดเจนด้วยโลโก้ตัวนี้เลยนะครับผม อ่าแต่งตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียม ใต้ไฟ นะครับ แบบนี้ในส่วนของ ภายในนะครับ เล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในตัวของ วี ทู เนี่ยเรามีในส่วนของเอ่อ wireless charge เบาะผู้หน้าปรับสูงต่ำได้แล้วนะครับผมแล้วก็กระจกออโต้ลงทั้ง สี่ บาน แล้วก็ออโต้ลงเอ่อออโต้ออโต้ขึ้นทั้ง สี่ บานเลย แต่ถ้าเป็น NETA V นะครับออโต้ลงอย่างเดียวทั้ง สี่ บานนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจว่าหน้าจอ interface ของเราเนี่ย Apple CarPlay ปรับอะไรไปบ้าง เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่คลิปก่อนหน้านี้เลย เรามีรีวิวให้ดูแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับตั้มอยากจะฝากโปรโมชั่นสักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามกันมาเลยครับ ในส่วนของเจ้า NETA V ก่อนเลยครับ เจ้า NETA V นะครับ เรามีส่วนลดให้ ห้าหมื่น บาทนะครับ จากราคาปกติ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เราไม่ขาย เราขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ข้าราชการและวิสาหกิจดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมผ่อนยาวสูงสุดที่ แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ กลุ่มลูกค้าอาชีพทั่วไปดาวเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ของแถมมีครบทุกอย่าง Wall Box พร้อมติดตั้ง ประกันภัยชั้น หนึ่ง นะครับ สายชาร์จ Emergency ฟิล์มนะครับ เราให้เป็น HI cool เซรามิกรับประกันนะครับ ห้า ปี อ่า แสนห้าหมื่นโลในตัวรถนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ยังรับประกันเหมือนเดิมนะครับ แปด ปี แสนแปดหมื่นกิโลนะครับ ในส่วนของเจ้า NETA V ทู คันนี้นะครับ แคมเปญข้าราชการและวิสาหกิจเหมือนกันนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาวสูงสุดที่ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ลูกค้าที่ไฟดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ของแถมจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของเจ้า วี ทู นะครับ ลูกค้านะครับที่กำลังสนใจอยู่นะครับ อยากจะสอบถามในเรื่องของสเปคนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NETA V ธรรมดานะครับ วี ทู ในรุ่น Light แล้วก็นะ วี ทู ในรุ่น Smart มีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ โทรมาสอบถามตั้มได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง สี่ นะครับผม แล้วก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของตั้มไว้ด้วยนะครับสำคัญจริงๆนะครับ เพียงกดกระดิ่ง ที่ช่องให้ตั้มสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับตั้มขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เอาละครับสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจจะออกรถ NETA V นะครับในส่วนของเจ้า NETA V นะครับมีพร้อมส่งมอบเลยสีขาวนะครับแล้วก็สีเทาสองสีเท่านั้นนะครับสำหรับในส่วนของราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในส่วนของเจ้า วี ทู นะครับราคาตัว Light อยู่ที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับในตัวของ Smart นะครับอยู่ที่ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Light นะครับพร้อมส่งมอบในเดือนหน้านะครับในเดือน พฤษภาคมนะครับ สีขาวกับสีเทานะครับในส่วนของสีชมพูสีเขียวเป็น limited นะครับมีร้อยคันเท่านั้นนะครับต้อง booking มาก่อนนะครับแล้วก็จะส่งมอบหลังจากเดือนหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Smart นะครับมีสีขาวสีเทาส่งมอบในเดือนเจ็ดนะครับแล้วก็สี ชาแล้วก็สี baby blue สีฟ้านะครับสองคันนี้จะเป็น two-tone นะครับถ้ารถมาเมื่อไหร่จะรีวิวให้อีกทีหนึ่งครับสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ